สวัสดีครับ ผม Kin kinkaworn จากค่าย marr ครับผม วันนี้มาพบกับรายการ coolcomer
มองมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมด เหมือนโดนสะกดที่ฉันทำลงไป ที่ฉันทำให้เธอเสียใจ
ห้าศิลปินที่ชอบนะผมในตอนนี้ก็พี่จี๊บนะครับผมพี่จี๊บ LOVEiS พี่จี๊บ LOVEiS แล้วก็พี่จี๊บ LOVEiS แล้วก็พี่จี๊บ LOVEiS แล้วก็พี่จี๊บ LOVEiS ครับ อ่ะพูดพูดเล่นนะพูดเล่นนะ อ่าศิลปินคนแรกที่ชอบก็พี่นนท์ ธนนท์ครับผมเพราะว่าเหมือนผมชอบสไตล์แนวเพลงของเขาด้วยอะไรประมาณนี้ครับ
ให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและมาบ้างไหม
คนที่สองก็พี่โอ๊ต ปราโมทย์ครับผมผมชอบการแบบว่า perform หรือว่าการแบบว่าไปทำงานอะไรของเขาประมาณนี้ครับผม
ไปก่อนปิดไฟในห้องนอนให้เธอฝันดี ข้างนอกดูเหมือนเก่งโปรดเห็นข้างใน หนึ่งใจ
คนที่สามก็พี่จี๊บจริงๆครับผมเพราะว่าพี่จี๊บเขาใจดีครับเก่งด้วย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 
ความเหงาเข้ามาทักทายหัวใจฉันเหมือนตายตรงนี้ คน ที่เธอมองข้ามไป
คนที่สี่นะผมก็คือพี่กิต three man down ครับผมเพราะว่าชอบการเล่นคอนเสิร์ตของพี่เขามากเพราะว่าเขาใส่พลังสุดมากๆเลยครับผม
พาฉันไปไปนั่งลงตรงหน้าเธอไกลแค่ไหนก็ที่รอเขาท้อใจถ้าหากมันฝืนไปต่อไม่ไหวก็หยุดสักที
คนสุดท้ายนะผมคือพี่ซาร่าค่าย marr ผมก็คือพี่สาวของผมเองครับผมเป็นแบบเห็นพี่เขาเป็นไอดอลมากๆเลยครับผมใช่
ไม่ควร ฉันไม่อยากจะรบกวนเธอ แต่ฉันโปรดของฉันคือเธอ รู้หรือเปล่า กี่ปีก็ไม่เคย
ยังไงก็ฝากผลงานของผมได้ที่ช่องทางค่าย marr นะครับผมแล้วก็ฝากเพลงที่เพิ่งปล่อยไปคือเพื่อนชุบแป้งทอดนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีปล่อยเพลงตกหลุมรักรอบที่ล้านที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ฟังกันบ้างแล้วนะครับผมยังไงก็ฝากฟังได้ทุกสตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยครับผมแล้วก็ฝากติดตาม Instagram kinkaworn ครับผม K I N K A W O R N ครับผมแล้วก็พิมพ์อย่างนี้สามารถ search ได้ทุกช่องทางเลยครับเจอแน่นอนครับ
ได้ไหม ก็มีเพื่อนพอแล้วแต่ไม่มีใครสักที